สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ เพื่อนๆผมจะพามาดูการผสมเกสรเมลอนนะครับ ถ้าใครไม่รู้ผมจะพามาดูนะครับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณก็เด็ดดอกตัวผู้มาเลยครับ นี่ครับ ดอกตัวผู้นะครับ ต้องเด็ดข้อที่สูงนะครับ เด็ดมาก่อนนะครับ นี่มาหาดอกตัวเมียนะครับ นี่มาดูดอกตัวเมีย เห็นไหม นี่ดอกตัวเมียนะครับเพื่อนๆเห็นไหมซูมเอาแล้วกันนะ ซูมให้หน่อยนึงแล้วกัน นี่ครับ ดอกตัวเมียนะครับนี่เห็นไหมดอกตัวเมีย ทางนี้เห็นไหมเพื่อนๆคุณก็ บีดอกตัวผู้เลยนะฮะตัวผู้จะเป็นแบบนี้นะครับมีก้าน ง่ายๆนะเพื่อนๆใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ดอกตัวเมียไอ้ดอกตัวผู้จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆมีเกสรอยู่นะ ป้ายไปเลยนะ เดี๋ยวมาดูข้างนี้ดีกว่า ข้างนี้ไม่ชัดข้างนี้อาจจะชัดนะเพื่อนๆ นะนี่ ป้ายลงไปเลยนะครับ เราจะกลัวเขาเจ็บนะ บนให้ทั่วๆเลยนะ ผมไม่ได้ผสมดอกเดียวนะ อย่างน้อยมี 4-5 ดอกนะครับเพื่อนๆผสมเกสรเนี่ยของผมเนี่ยผมไม่เคยมีดอกเดียวนะครับผสมเกสร ผสม5ดอกนู่นนะครับ เอาความชัวร์นะครับไม่มีดอกเดียวนะครับ ไม่มีในตำนานผมนะครับผมไม่เคยผสมเกสรดอกเดียวนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่บีบมาเลยครับนี่เห็นไหม นี่ครับดอกตัวผู้ วนเข้าไปเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมวนเข้าไปเลยเนี่ยเห็นไหม การผสมเกสรนะครับ วนเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เขาบานเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆดอกตัวเมียบานหมดแล้วนะครับ ตัวเมีย ดอกตัวเมียบานแขนงยาวนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเช้าผมจะมาไล่ผสมเกสรนะ ยอดเขาเริ่มสูงนะเพื่อนๆเห็นไหม ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอันนี้เมื่อวานนะครับติดแล้วนะ เห็นไหมเมื่อวานเนี่ยติดแล้วนะ แบบนี้ติดนะครับ ติดชัวร์นะครับ เดี๋ยวรอดูครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆครับ